พร้อมแล้ว เราจะไปเกี่ยวข้าวครับผม ให้แม่ไปก่อน ไปเลย ไปครับผม เกี่ยวข้าวครับไปเลย แล้วก็แรกไปหาซื้อถุงมือก่อน ซื้อถุงมือก่อนเด้อ อันมีถุงมือบ่
มีตาอหย่างวะ
เอาคู่หนึ่ง
คู่ละสามสิบ
ใส่เกี่ยวเข่านี่ไหม
แบบหนาๆไหมแบบยางไหมล่ะ
เอาแบบบ่ต้องหนาเกินไปไหม
บ่มี คันแบบว่าหนาบ่มี
บ่
จ้ะ
เอาเอาอันไหนก็ได้เอามาเลย
แบบนี้
มันจับเข่าได้บ่ดิ
ได้อยู่ดอก
เห็นบ่
มันยังบ่เก็บมือ
อ่าโอเคเจ้าบาทก็
ไปตัดใหม่ก็เอาตอนนี้ล่ะสามสิบต่อ
สามสิบ
เอาพอพาตัดใหม่เนาะ
ไปครับผมไปไปไปเกี่ยวเขาหน้าเรา ว่าเขางามงามเหมือนว่า ไปเบิ่งว่าเขางามอะไรก็บอกว่า แม่ว่าเขาโอ้ยยังงามเหมือนว่า เบิ่งไปเบิ่ง ลมโคตรดีเลย เอ้ยครับผมมาแล้ว นี่แหละครับทางเขาหน้า โอ้เบื้องทางเขาหน้าก็ลมลื่นแล้วเห็นป่ะนี่โอ้ย ตกมาปีนี้ได้ไหม <laughs> ทั้งวานเขาทั้งมาเกี่ยวเขาปีตกมาปีนี้ อ่าอ้าวแม่หาย เอ้ย ไปไป ปู เดี๋ยว มือกูก็ได้
นี่บ่เขาเรือซ้ำนี่บ่
อ๋อเล่มเหรอ โอ้ยเขาเดี๋ยว มามามาเกี่ยวเขา เตรียมตัวเกี่ยวเขากัน ไปโอเคครับผม ไปลงมือเกี่ยวเขามือนี่ เกี่ยวเขาใส่แม่กัน โอ้ยเขาก็งามหลายแต่แม่
ไปเกี่ยวไปซื้อนั่นวันนี้แม่สิก็เอาดอกมัน
แต่
นั่นนั่นไปข้าง
โอ้ยเขางามเขางามหลายงาม
ๆนี่นี่ งามแห้ง
<laughs> งามคัก โอ้
งามหลายจน
อืม
บ่งเด้อ
สุดยอดเลย โอเค เกี่ยวครับเกี่ยวบัดนี้ เต่าเหมือนเลยบ่นี่
จับเอาซื้อ
โอ้ยยังสิเลือกเอายังไงเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เขามันนั่นไหม
นี่เฮ็ดจังซี่เด้อ
โอ้ ไม่รอบหลายปีแล้ว
จับนี่มันสิออกนี่
อ๋อนี่เขาดึงเอามาเลย
แม่นนี่จับจังซี่ ดึงจังซี่ มันสิออกจังซี่เลย
อ๋อโอเคโอเค โอ้ยบ่ได้เกี่ยวเขาดโดน <laughs> เกี่ยวเกี่ยวเป็น เออโอ้ย อืม มา ตกมาปีนี้ได้ถึง ว่านเขาถึงเกี่ยวเขาด้วยบ่ดิ มาเอามือนะ ทีละต้นมันก็หรอปะ โอ้ มันหลอดปะเนาะเนาะ ตอนนั้นว่าสิเลี้ยวเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า เกี่ยวกับบ่คือเลยสายเกี่ยว <laughs> เกี่ยวกับบ่คือแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้มันงามกว่านี้มันสิเกี่ยวได้เร็วกว่านี้อยู่เด้
เออมันบ่มีดอกจังซี่มันเกี่ยวง่ายนี่มันเป็นสิ่งแล้วมันเกี่ยวเกี่ยวง่ายซื่อ
โอ้ปัญหามันเกี่ยวยากคือว่าพี่น้อง มัน มัน งามกับ จังไหนนอน เกี่ยวไปว่าเป็นได้บัดนี้ แม่ดึงหยังดึงหยังมันออก ดึงใบบ่
ก็ดึงก็ได้กันเกี่ยวหันเกี่ยวรอดเกี่ยวไป
เร็ว
จับข้อมันมันก็หนีถึงว่าจับข้อมันเกี่ยวไปได้เกี่ยวไปเลย
โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ย วิธีชาวนา ลำบากดีวะ อ๋อจับเราจับเราเลยเนาะ เอา บาดที่นี่ ไปโรดเดอร์บัด โอ้ นี่แม่ว่าหญ้านี่มันไหล ไหลย้อนหญ้าตัวนี้
หามงามแท้บ่
อืม ไปครับลุยต่อ เกี่ยว อืมเบรกเลยเด้อผักบุ้งนี่เด้อ อืม อืม ในรอบจักปีเนาะมาเกี่ยวเขานี่เนาะ
จะออกเรียนท่านเกี่ยวเสียไป
<laughs> ในรอบหลายปีเด้อมาเกี่ยวเขา มามา โอ้ น้องนั่งย่องยอเกี่ยวตัวนี้
นี่แหละนั่งตรงนี้ต้องไปนั่งกันนั่งตรงนั้นตัว
ที่ว่าอย่างย่อยๆจังน้อยมันเข้าของตัวน่ะ
อืม อืมบางหลุด ลงเลี้ยง ท่านไปใส่มาใส่อยู่
นั่นน่ะเริ่ม สองมาแล้วมัน มันผู้ดอนเฮ้ย
เออเออ โอ้หามเลย
ผมดูว่ามัน
โอ้
ดีครับ
ลุมลุมลุม ขาดเลย โอ้
เกี่ยวเขาเขาเขาเนี่ยเขาตีดี
โอ้ ยอดเลยปีนี้เกี่ยวเออ เออเอาพี่น้องมาลามั่วไปเลยเกี่ยวขอลามั่ว โอ้ ตกมาปีนี้ก็ ได้หลายอย่างเลยวะปีนี้ไหม มามามาเลี้ยงมั่วกัน ไปเกี่ยวเขาต่อกัน อ่ะเดี๋ยวพอดี งานนี้แล้วแล้ว กลับกัน หากินข้าวเที่ยงด้วยป่ะนี่ แม่กลับ ไม่ไหวแล้ว ร้อนแดด
นั่นแหละนั่นแหละ
ไป
อย่าจอยอยู่
กลับ กินข้าวเที่ยงก่อน